โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมนายพัฒนาใน Minecraft Pocket Edition นะครับ วันนี้ผมเองเช่นเคยนะฮะ กับการสอนสร้าง บ้านแบบง่ายๆนะครับ ผมนี่จะเป็น part 2ของบ้านหลังนี้นะ ซึ่งจะใช้เวลา น่าสั้นมากนะฮะเราง่ายๆนะ เราอย่าไปมองตึกนั้นเลยนะ มันไม่เกี่ยวนะ เอาเป็นว่าผมจะขอให้ใบคำใบ้นิดนึงแล้วกันนะฮะ คือว่า map นี้จะแจกนะครับผม แต่อยู่ระหว่างการดำเนินการนะฮะ ก็นั่นแหละ อย่างที่เห็นอยู่ โอเค map นี้จะเป็น map ที่เรียกว่ามีตึกที่ขนาด1ชั้น3บล็อกนะ ฉะนั้น เราสร้างได้หลายตึกมากกว่านะ ใน map ใหญ่ที่ผมจะแจกเหมือนกันฮะ แจกในเวลาใกล้เคียงกันด้วย โอเค <coughs> มีคนขอเข้ามานะ ผมถึงทำนะครับผม ไม่ต้องห่วงครับผม สุขสันต์วันเด็กนะท่านผู้ชมครับ วันนี้นะฮะ ผมมั่นใจว่าหลายๆคนที่ดูผมเป็นเด็กนะครับผม ตัวผมเองก็เป็นนายแล้วนะฮะ ก็จริงๆปีนี้เป็นปีที่2ที่ ผมไม่ได้ใช้คำว่าเด็กชายนำหน้านะ ก็ รู้สึกว่าเซ็งที่ไม่ได้ขึ้นรถเมล์ฟรีนะฮะ แต่ก็นั่นแหละ วันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขการไปเที่ยวนะฮะ ก็ขอให้ เขาอะไร เป็นเด็กดีนะ <laughs> โอเค สำหรับบ้านหลังนี้นะครับผม สำหรับบ้านหลังนี้นะฮะ ไม่มีอะไรเลยครับผม เราสร้างแบบง่ายๆนะ เพื่อจะให้อยู่ survival ได้นะครับผม ซึ่งหลังต่อไปนะ ผมจะไม่เอาโจทย์นี้แล้ว มันจำกัดผมมากเกินไปนะ ผมจะขอสร้างแบบที่ creative สร้างได้นะฮะ หรือว่า survival ถ้าเกิดคุณขยันเล่นนะก็จะสร้างได้นะ ผมขอไม่เอาแบบนี้กับ เดี๋ยวบ้าน survival ผมจะสร้างอีกทีนึง ส่วนเรื่องที่ว่าผมจะสร้างบ้าน survival อีกหลังนั้นก็เอาเป็นว่า ล้มล้างไปก่อนนะ ตอนนี้ ยังไม่ต้องนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะขอสร้างบ้านอีกแบบนึงก่อน แล้วค่อยสร้างบ้าน survival นะฮะทีหลัง นะครับผม โอเค นี่นับเป็นบล็อกเลย นั่น นับจริงๆด้วยเว้ย เอ้ยนะ ช่างมัน ไม่เป็นไร ไปที่เรียกว่าค่อนข้างจำกัดเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่า ต้องสร้างแบบนี้ จำกัดมากนะ ไม่เป็นไร เอาว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมหาไม้ jungle มาได้ก็ขอให้โชคดีนะ บางทีเล่นนะครับ เพราะที่ผมก็คิดถึงเพลงใน Minecraft หลายๆเพลงนะ ปกติเราจะมีเพลงใน Minecraft ตลอดเวลาเลย จนผมเบื่อ แต่ตอนนี้กลายว่าผมคิดถึงเพลงพวกนั้นแทนละ ตรงนี้ แน่นอนครับสำหรับคนขยันนะ เหล็ก ประตูแน่นอนได้แล้วตู้เย็น บอกแล้วง่ายๆ พรุ่งนี้นะครับผมจริงๆคือวันนี้ผมทำคลิปเย็นเนี่ยก็น่าจะดึกแล้วอะตอนนี้เพราะว่าหนึ่งเลยคือวันนี้ผมติดธุระนะครับผมสอบ HSK นะครับผมก็ ใครเรียนสายศิลป์จีนก็จะรู้นะเพราะว่าเราต้องสอบกันเป็นประเพณีอยู่แล้วนะครับผม สอบสอบสอบนะฮะสอบไปเรื่อยๆนะ ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ก็ไม่ว่างนะพรุ่งนี้ผมต้องพาน้องผมไปสอบ pre-test นะก็นั่นแหละก็เลยต้องจัดไปวันนี้นะให้มันเสร็จ หลังนี้แล้วก็ผมจะเริ่มหลังใหม่วันนี้เลยนะฮะ ซึ่งท่านผู้ชมถ้าเกิดจะว่างก็สามารถที่จะรอชมได้เลยนะครับผมเพราะว่าอัพโหลดคลิปนี้เสร็จแล้ว หลังก็จะมาทันทีเลยนะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรอกผมมั่นใจนะว่ามันจะต้องมาทันทีเลย เพราะผมคำนวณไว้แล้วนะไม่มีอะไรจะ หยุดผมได้นะครับผม ส่วนนี้ เรียกว่าอะไรเอาไว้แบบ อุ้ยไป please อย่าแลกเลย ตรงนี้ทำไว้เหมือนเป็นโต๊ะเอาไว้ ทำกิจกรรมต่างๆนะ ตรงนี้ที่เว้นไว้ก็จะสมมติว่าเป็นแบบที่ตีดาบอะไรพวกนี้ไง นั่นแหละตรงนี้ใช้กินข้าวได้เหมือนกันนะ บอกเลยผมจะใช้เวลาไวมากกับบ้านหลังนี้นะเนื่องจากมันไม่มีอะไรเลยนะไม่ได้หลังใหญ่ไม่ใช่โครงการใหญ่ที่ผมอยากจะสร้าง โครงการใหญ่ผมจะเริ่มอาทิตย์นี้ไม่ได้นะผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะสำหรับโครงการ บ้านหลังใหญ่ๆหลังใหม่ที่มีแบ่งบรรพาเยอะๆเนี่ยผมก็จะ เลื่อนไปเป็นอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์นี้ผมต้องของดไปก่อนนะอาทิตย์นี้ก็ขอ Simple House ไปก่อนเพราะว่าผมไม่มีเวลาจริงๆนะผมวันนี้แล้วก็นั่นแหละ ก็ผมต้องดำเนินการทั้ง2 Channel ของผมเลยนะ Channel นี้แล้วก็ Channel รองผมที่ทำเกมเกี่ยวกับเรื่องสงครามนะงั้น ก็เลยอาจจะยุ่ง ยุ่งหน่อยนะ ตรงนี้มีอะไร ทำเตียงตรงนี้ ทำเตียง แบบนี้นะ อาจจะรีบทำไปหน่อยนะแต่ว่าผมต้องการที่จะแก้ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ครั้งที่แล้ว มันผิดพลาดนะคราวนี้ก็จะไม่ผิดพลาดนะครับตรงนี้ด้วยนี่เห็นตรงนี้ไหม ทุบออกไปครับแล้วก็เอาเหมือนเดิมมาใส่เรียบร้อย เท่านี้แหละ life hack life hack จริงๆง่ายมาก ผมชอบถ้าเกิดจะมีเครื่องดนตรีอยู่ในห้อง ช่างมันเถอะมันไม่มีเสียงได้ไงไม่รู้ ห้องมีที่ตั้งกว้างนะผมจะทำตู้เสื้อผ้า ขนาดค่อนข้างใหญ่สักตู้หนึ่งก็แล้วกันนะ จะทำตู้เสื้อผ้าผมด้วย ไม้บิชไม่ได้แล้ว ผมมันจะซ้ำกับบ้าน จะทำด้วยไม้สปรูซ สปรูซ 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 <coughs> ก็เลยกันนะ แล้วก็ใช้ตรงนี้ก็ได้ แน่นอนสำหรับคนขยันนะบล็อกควาส <coughs> เหมือนเดิมที่เราทำบ่อยๆนะฮะ ติดรูป ไม่ เมาส์ผิดด้าน ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรหรอก ใครสน เร็ว เราต้องรีบสำเร็จวิดีโอนี้ มันต้องไม่เกิน 10 นาที ต้องใช้เวลาไวที่สุดที่ผมจะทำได้ มันจะเสียเวลาบ้านหลังต่อไป เรียบร้อย ห้องนี้ก็ติดพรมไว้สักหน่อยดีกว่าตรงนี้ ผมชอบสีฟ้านะ ผมชอบสีฟ้าอีกอันหนึ่งด้วย ง่ายดี เรียบร้อยครับ สำเร็จแล้วผม ปิดประตูไว้ ปรับประตู โอ้ย ฝนตกได้ถูกเวลามากเลย หวังว่าจะไม่แหลก ผมขี้เกียจไปนั่งปิดแล้ว ต้องประหยัดเวลาให้มากที่สุดที่ผมจะทำได้ เฮ้ย ผมลืมไปว่าผมลืมติดไฟ ฝนตกแล้วผมรู้ว่าผมลืมติดไฟ ไม่ มันคืออะไรอีกแล้ว บั๊ก ผมเบื่อมาก เมื่อไหร่โมเจนจะแก้สักที ผมไม่เข้าใจ โอเคครับ สำเร็จแล้วบ้านของเรานะฮะ อย่าลืมครับผม เพิ่งผมลืมนะฮะ ว่าคนอื่นจะไม่ลืมกันก็คือเตานะฮะ เป็นสิ่งที่สำคัญของบ้านเลย แล้วก็นี่ด้วยเครื่องชงยาด้วยเรียบร้อย สำเร็จแล้วบ้านหลังนี้ หมดเวรหมดกรรมกับแกแล้ว โอเค สำเร็จครับหลังนี้ก็ขอจบตอนนี้เท่านี้ดีกว่าครับผม สำหรับตอนหน้าจะมาตอนถัดไปทันทีเลยฮะ หลังจากที่ท่านผู้ชมดูวิดีโอนี้เสร็จประมาณสักอีก 20 นาทีคงจะมานะฮะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ